ไหนๆก็ไหนๆปิดท้ายการเมืองสักนิดหนึ่ง คุณทัศนีบูรณุปกรณ์อดีตสสเชียงใหม่ซึ่งได้ตัดสินใจ ลาออกจากพรรคเพื่อไทยหลังไม่ได้รับการเลือกตั้งแต่ที่มาลาออกเนี่ยหลังจากที่พรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติอย่างที่เราทราบกัน เจ้าตัวบอกล่าสุดสมัครเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลแล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดมกราคมวันที่สามโดยมีคำวินิจฉัยว่าพรรคก้าวไกลกับคุณพิธาล้มล้างการปกครอง เจ้าตัว มาบอกด้วยว่าเสนอตัว เป็นว่าที่ผู้สมัครนายกอบจเชียงใหม่ให้พรรคก้าวไกลพิจารณา มีข่าววันนี้อาจจะมีการเปิดตัวหรือไม่ประการใดนะแต่ ที่เป็นประเด็นก็คือ คุณอดิศรเพียงเกษ
ค่ะ
บัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ได้เขียนกลอนก็คงจะส่งถึงคุณทัศนีคุณกุ้งเนี่ย
แค่สอบตกครั้งเดียวใจห่อเหี่ยว ทำจุดยืนบิดเบี้ยวเลี้ยวหนีหาย ถีบหัวส่งถิ่นเคยก่อกำเนิดกาย ไปใกล้ชิดสนิทหมายย้ายรังนอน
ยามสุขเราสุขไปด้วยกัน
ยามทุกข์เรานั้นสโมสร มิใช่เห็นกงจักเป็นบัวบอน มีหัวใจแต่สั่นคลอนแล้งไมตรี เห็นฟ้าแลบแป้ป้าบฉาบท้องฟ้า เลยกลัวโดนฟ้าผ่าจึงวิ่งหนี ขออวยพรให้เดินไปพร้อมโชคดี อย่าลืมกตัญญูกตเวทีที่ควรทำ
โชคดีนะ
จากดอกเตอร์อดิศรเพียงเกษ
ต่อมา คุณทัศนี ก็มีกรอนก็คาดว่าคงจะเป็นการตอบคุณอดิศร
ค่ะ
ว่า
แค่สอบตกเพียงครั้งยังมุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นห่อเหี่ยวเลี้ยวหนีหาย อุดมการณ์ย้ำเตือนไม่เคลื่อนคลาย คงมุ่งหมายให้สัญญาประชาชน ด้วยคำพูดเป็นนายกายเป็นบ่าว เคยให้ข่าวอภิปรายมาหลายหน บอกกล่าวไว้ไม่ปรองดองลุงสองคน แต่ว่าผลมิได้เป็นเช่นวาจา จำเดินจากพรากไปมิใช่หนี ทัศนีมีหลักต้องรักษา เห็นฟ้าแลบแปลบใจมาหลายครา ภายพักหน้าฟ้าผ่าซ้ำไม่ยำเกรง แล้วก็ลงชื่อทัศนีบูรณุปกรณ์
แปด แปดนาฬิกาสิบสองนาทีเรื่องเล่าเช้านี้ ว่าด้วยเรื่องของกรอนการเมืองช่วงหน้ากลับมาครับ